สวัสดีค่ะโฮมวันอำนาจเจริญ ขอเสนอเทคนิคการใช้กาวตะปูให้งานเสร็จไว ช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องรอกาวแห้งข้ามวันอีกต่อไป เพียงใช้กาวตะปูซีลเลกซ์ Sx เจ็ดร้อย ตัวนี้ ในการยึดติดสิ่งของแทนการตอกตะปู เพราะกาวตัวนี้เขามีคุณสมบัติเด่น ติดแน่นแห้งไว ใช้งานได้ใน ยี่สิบห้า นาที แรงในการยึดเกาะสูงติดได้หลากหลายวัสดุ และที่สำคัญไม่กัดสารเคลือบวัสดุอีกด้วย วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆ เพียงใช้เท่านี้ แล้วแปะลงไปกับวัสดุที่ต้องการติดตั้งได้เลย กาวตะปูตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง ห้า กิโลกรัมแบบนี้เลย ทีนี้เวลาเอาไปติดคิ้วบัว ติดแผ่นตกแต่งหรือติดกระเบื้องผนัง ก็ทำได้สบายๆหายห่วงไม่มีหลุดร่วงแน่นอน เพราะกาวตะปู Sx เจ็ดร้อย นอกจากจะแห้งไวแล้วยังไม่ยุบตัวและไม่มีกลิ่นเหม็นอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเข้ามาสั่งซื้อนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านโฮมวันสาขาอำนาจเจริญนะคะ แล้วก็ทางช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook โฮมวันอำนาจเจริญ แล้วก็ทาง ไลน์ โฮมวันอำนาจเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ